ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ สมเด็จพระปรเมนทรธรรมิกมหาราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้ จักรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในธรรมจารีกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ถ้ารับพระราชทานถวายวิสัชนาไป ไม่ได้ต้องตามโวหาราธาธิบาย ในพระธรรมเทศนาณบทใดบทหนึ่งก็ดี ขอเดชะพระเมตตาคุณพระกรุณาคุณ พระขันติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอภัย แก่อาตมะ ผู้มีสติปัญญาน้อย ขอถวายพระพร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมหเวรักขติธัมมจารี ติ บัดนี้ จักรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในธรรมจารีกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี อนุรูปพระราชกุศลทักษิณานุปทาน อันสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล เนื่องในวาระ ร้อยปีวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า และในวาระร้อยปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตามที่คณะวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเคยได้อาศัยพระบารมีธรรม ของทั้งสองพระองค์เป็นที่พึ่ง อนุสรณ์คำนึงถึงพระราชศรัทธาและพระศรัทธา จัดเป็นกุศลธรรมจริยาสัมมาปฏิบัติ ในส่วนแห่งกตัญญูกตเวทิตาคุณ ดำเนินตามคติแห่งพระพุทธศาสนา ที่พึงปฏิบัติเป็นปฏิการะต่อผู้มีอุปการะคุณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า และพระราชธิดาพระองค์เดียว คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา มีพระราชจริยาและพระจริยา เป็นที่ต้องใจรักใคร่เคารพบูชา หาใช่เฉพาะแต่ในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้นไม่ หากทรงเป็นที่เทิดทูน ของสมณพราหมณาจารย์ และมหาชนทั่วไป ทั้งที่เป็นคนไทยและที่เป็นคนต่างประเทศ ใครๆไม่สามารถจะพรรณนาพระเดชพระคุณได้สิ้นสุด ทรงเป็นปูชนียมหาบุรุษผู้เสด็จมาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของชาติไทย ในเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมือง กอบด้วยพระกัลยาณัตยาศัยอันเลื่องชื่อ โดยเหตุที่พระเมตตาการุญยภาพ ยังติดยังตึงติดซึมซาบสนิทอยู่ในดวงจิตของพระสกนิกรผู้เคยได้เฝ้า ได้รับพระบารมีเป็นที่พึ่ง และที่ได้ศึกษาซาบซึ้งซึ่งพระราชประวัติและพระประวัติ ส่วนพระราชธรรมสัมมาปฏิบัติในพระบวรพุทธศาสนา แห่งสมเด็จพระมหาราชเจ้าพระองค์นั้น อาจนับได้ว่าทรงเป็นมหาอุบาสกผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัยปัจจุบัน ทรงเป็นอัครพุทธศาสนูปถัมภก ผู้พระราชทานพระราชอำนาจสิทธิขาดในการปกครองคณะสงฆ์ ถวายไว้แด่สมเด็จพระเจ้าเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงอำนวยการและพระราชทานพระบรมราโชบาย อันลึกซึ้ง และแยบคาย เพื่อจัดระบบระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง ทรงขยายการศึกษาพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี ให้ครอบคลุมทั่วสังฆมณฑลอย่างไพศาล ไปจนถึงการอุดมศึกษาสำหรับคณะสงฆ์ และการปริวัติจัดทำพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา เพื่อเป็นมูลฐานแห่งการศึกษาและการวิจัยทางพระพุทธศาสนาขั้นสูง ทรงเป็นผู้นำในการเผยแผ่ ด้วยโกศลวิธี ให้สอดคล้องด้วยกาลเทศะแห่งโลก ทรงพระราชนิพนธ์และพระราชทานพระบรมราชานุสาสนี ด้านพระพุทธศาสนาไว้เป็นจำนวนมาก อีกทั้งทรงกำหนดแนวทางแห่งการศึกษาสงเคราะห์ และการสาธารณสงเคราะห์ ซึ่งนำ โดยคณะสงฆ์ ให้ประสานพลังชาวบ้านชาววัดและโรงเรียน ไปสู่ประชาชนทั่วพระราชอาณาจักร เป็นปฐมบทแห่งพระบรมราโชบาย บวร ในรัชกาลที่เก้า ซึ่งยังยืนซึ่งยั่งยืนสืบมาตราบกระทั่งถึงรัชกาลปัจจุบัน พระมหากษัตริย์เจ้าจอมปราชญ์พระองค์นั้น แม้เสด็จดำรงสิริราชสมบัติเพียงสิบห้าปี มีพระชนมพรรษาเพียงสี่สิบหกพรรษา แต่พระราชกิจจานุกิจนานากลับยิ่งใหญ่เหลือล้นพ้นจากพรรณนาได้ครบถ้วน ประมวลสรุปพระราชคุณาลังการ เล็งเห็นประมาณได้ว่า ทรงเป็นพระมหาราชผู้นำไทยให้รุ่งเรืองด้วยพุทธศาสนธรรม โน้มนำให้ปวงชนทั่วหน้าประพฤติตนเป็นธรรมจารีโดยแท้ ส่วนสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ ผู้เป็นพระราชธิดาแต่เพียงพระองค์เดียวนั้นเล่า แม้จะทรงมีโอกาสได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระบรมชนกนาถเพียงชั่วขณะหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่หาได้ทรงเปล่าเปลี่ยวพระหฤทัยเป็นกำพร้า ด้วยพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีพระชนนี ได้ทรงอบรมบ่มเพาะโน้มนำพระราชกุมารีพระองค์นี้ ให้ซึมซับพระคุณธรรมสัมมาจารีของพระชนก หยิบยกขึ้นเป็น เนติแบบอย่างเป็นฉัตรแก้วกลางกั้นพระองค์ ให้ทรงสามารถดำรงพระคุณธรรมจริยาหาได้คลาดเคลื่อน เสมือนว่าทรงเป็นผู้แทนพระองค์ของสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าสืบสานรักษาและต่อยอด อยู่ในสัพพกรณียกิจทุกสถาน กล่าวเฉพาะวัดบวรนิเวศวิหารซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชาราชูปถัมภ์ในรัชกาลที่หก สืบเนื่อง พระราชธรรมสัมพันธ์อันมั่นคงนับแต่สมเด็จบรม ราชบุพการี โดยเหตุที่ทรงเป็นศิษย์แห่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้า และบรรดาพระมหาเถระในวัดนี้ ได้เคยเสด็จประทับอยู่นานหลายเดือนในขณะที่ทรงพระผนวช ทรงสถาปนาและทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุสถาน พระราชทานเป็นกัลปนาประโยชน์แก่พระอารามและโรงเรียนวัดบวรนิเวศ มีตำหนักเพชรตึกมนุษยนาควิทยาทาน ที่ดินวัดและที่ธรณีสงฆ์ต่างๆเป็นอาทิ ทั้งยังพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ ในกิจการมหามกุฏราชวิทยาลัยอย่างจริงจัง แม้กระทั่งที่สุดแห่งพระชนมชีพ ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระบรมราชสรีรังคารมาบรรจุไว้ใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสี นับเนื่องโดยพฤตินัยเป็นพระอารามประจำรัชกาลที่หก เป็นสักขีแห่งความผูกพันพระราชฤทัย ส่วนสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา ก็ทรงพระอุตสาหะเสด็จมาทรงศึกษาพระพุทธธรรมเป็นเนืองนิด ได้ทรงถวายพระองค์เป็นศิษย์ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ทรงบำเพ็ญพระกุศลณวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประจำทุกปีมิได้ขาด และทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอุปการะแก่คณะสงฆ์เป็นอเนกปริยาย พุทธบริษัทคณะวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนชาวไทยทั้งหลาย จึงนับได้ว่าเป็นปุเพกตปุญญาตา คือได้สั่งสมบุญมาดีแล้วในกาลก่อน จึงกำเนิดมาบนแผ่นดินที่มีสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเป็นพระประมุข และมีสมเด็จเจ้าฟ้าพระราชธิดาผู้ทรงสืบสานพระราชธรรมจริยาเป็นแบบอย่าง เป็นการประพฤติปฏิบัติอย่างล้ำเลิศของพระธรรมจารี คือผู้ประพฤติธรรม อันพึงเจริญรอยพระยุคลบาทสมด้วยพระพุทธภาษิตดังที่รับพระราชทานอัญเชิญขึ้นเป็นนิเขปบทว่า ธัมโมหเวรักขติธรรมจารี แปลว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ดังนี้ สมเด็จพระบรมศาสดาทรงพระมหากรุณาโปรดพระราชทานพระบรมพุทโธวาท ถึงอานิสงส์แห่งการประพฤติตนอยู่ในสุจริตธรรมทั้งฝ่ายโลกียะและฝ่ายโลกุตละความว่า ธรรมะแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมะอันบุคคลประพฤตินี้แล้วย่อมนำสุขมาให้ นี้เป็นอานิสงส์ในธรรมอันบุคคลปลื้มประพฤตินี้แล้ว ผู้ประพฤติธรรมย่อมไม่ไปทุกขติ สภาพทั้งสองคือธรรมะและอธรรม ย่อมมีวิบากไม่เสมอกัน อธรรมย่อมนำไปสู่นรก ส่วนธรรมะย่อมนำไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นแหละบุคคลเมื่อบันเทิงอยู่ด้วยการให้โอวาทที่พระตถาคตผู้ทรง ตรัสไว้แล้วอย่างนี้ ควรทำตามความพอใจในธรรมทั้งหลาย เพราะพระสาวกทั้งหลายของพระตถาคตผู้ประเสริฐ เป็นนักปราชญ์ตั้งอยู่แล้วในธรรม นับถือธรรมะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ย่อมนำตนให้พ้นจากทุกข์ได้ ผู้ใดกำจัดรากเหง้าแห่ง หัวฝี ถอนข่ายแห่งตัณหาได้แล้ว ผู้นั้นเป็นผู้สิ้นสงสารไม่มีกิเลสเครื่องกังวลอีก เมืองพระจันทร์ในวันเพ็ญ ปราศจากโทษฉะนั้น พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า ทรงพระราชนิพนธ์พระธรรมเทศนา พระบรมราชานุสาสนี และปาฐกถาทางพระพุทธศาสนาไว้เป็นอันมาก จัดเป็นมณีรัตนะแห่งบรรณพิภพ เหลือจากหานักปราชญ์ ที่ปรีชาสามารถทั้งคดีโลกและคดีธรรมควบคู่เสมอกันได้ บัดนี้อาตมภาพจึงขอรับพระราชทานอัญเชิญความตอนหนึ่งจากพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หก เรื่องเทศนาเสือป่ามาถวายวิสัชนาตามที่ทรงสรรเสริญประโยชน์แห่งการอยู่ในธรรมะ ว่าเป็นของจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับความเป็นปึกแผ่นมั่นคงแห่งราชอาณาจักร และการบรรลุถึงฐานะแห่งอารยประเทศในเวทีสากล พอเป็นสังเขปนิทัศนะในดังต่อไปนี้ ความว่า ผู้ที่อยู่ด้วยกันได้ก็ต้องอาศัยความผ่อนผันเพื่อความสะดวกแห่งกันและกัน และเพื่อความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ซึ่งจะคงอยู่ไปด้วยกันโดยการอันอย่างยั่งยืนได้ ถ้าขาดเยื่อใยไมตรีแก่กันอย่างที่ว่ามาแล้วนั้น ไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันต่อไปได้ การตามใจตนเองผู้เดียวย่อมจะมีแต่ผลร้าย หาผลดีหาผลดีมิได้เลย ฐานแห่งไมตรีในระหว่างบุคคลต่อบุคคลก็ดี ต่อคณะ ต่อคณะก็ดี ต่อชาติ ชาติก็ดี ย่อมมี ที่ความไว้วางใจกันนั่นแหละเป็นประถม ถ้าไม่มีความไว้วางใจกันแล้ว จะมีความไมตรีต่อกันโดยแท้จริง อย่างยั่งยืนนั้นหาไม่ได้ ก็ความว่าวางวางใจกันนั้น จะมีขึ้นด้วยเหตุใดเล่า ตอบว่า จะมีขึ้นโดยแสดงให้ปรากฏว่ามีความตั้งใจดี ไม่คิดจะเอาเปรียบและเบียดเบียนเขา หรืออีกนัยหนึ่งก็คือจะกล่าวได้ว่าต้องแสดงตนให้ปรากฏว่าเป็นคนสุจริต คือไม่ประพฤติกิจใดที่จะเป็นหนทางให้ร้ายแก่ผู้อื่น ไม่พูดจากลับกรอกหลอกลวง และไม่คิดประทุษร้ายผู้ที่ประพฤติ ไม่คิดจะประทุษร้ายต่อกัน ผู้ที่ประพฤติเช่นนี้ได้โดยสม่ำเสมอนี่แหละ ชื่อว่าสัมมาจารี ประพฤติอยู่ในศีลในธรรม ความมีสมาชิกดี มีประโยชน์แก่คณะฉันใด ความมีพลเมืองดีย่อมเพิ่มพูนเกียรติคุณของชาติบ้านเมืองฉันนั้น ความไว้วางใจแห่งผู้อื่นก็ย่อมเป็นสิ่งพึงปรารถนาของชาติ ไม่ผิดอะไรกับบุคคลเลย ชาติใดไร้ธรรมสุจริต เอากำลังวังชาเที่ยวข่มเหงคะเนงร้ายเพื่อนบ้าน ถึงแม้ผู้มีกำลังจะได้ชัยชนะก็ดี ย่อมได้รับความสรรเสริญของโลกนั้นหามิได้ ฝ่ายชาติผู้รักษาสัตย์ มีธรรมสุจริต ถึงแม้จะปราชัยพ่ายแพ้แก่ผู้ที่มีกำลังมากกว่า ก็มิได้เสียเกียรติคุณเลยจนนิดเดียว ชาติใดที่ใช้กำลังปราศจากธรรมะ เที่ยวประหัตประหารเพื่อนบ้าน เบียดเบียนเขาให้ได้รับความเดือดร้อนเพราะยุทธภัย ถึงแม้ว่าจะมีชัยก็ไม่อยู่ยืนยงไปได้ช้านานปานใด และยังแลดู ห่างไกลเลย แม้แต่บ้านใกล้เรือนเคียงเราก็พอได้ ชาติใดที่เคยเป็นชาติศัตรูขันสู้กับชาติไทย เรามาแต่ก่อน เคยกดขี่ข่มเหงและหาเหตุก่อการสงครามกับชาติไทยเราโดยปราศจากทางธรรมะ มาแล้วนั้น ในเวลานี้เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนชาติไทยซึ่งสำหรับแต่ ถูกเพื่อนบ้านข่มเหงมาแทบไม่ขาด สามารถรักษาชาติของเราให้เป็นไทยอยู่ได้จนถึงบัดนี้ ไม่ใช่เพราะเราตั้งอยู่ในธรรมสุจริตหรือ ผู้ที่เคยนิยมยกย่องลัทธิว่ากำลังคือธรรมะดังนี้ ได้ตกต่ำรับความอัปยศอดสูเสียความเป็นไทยแห่งชาติไป เห็นปรากฏแก่ตาเช่นนี้ ยังจะว่ามีบุญหรือมีกรรมอีก เหตุฉะนี้คนไทยที่รักชาติจริง ควรที่จะต้องตั้งหน้าบำเพ็ญเพียร ช่วยกันรักษาธรรม แห่งชาติของเราให้มั่นคงอยู่ต่อไป และอาศัยเหตุที่คนไทยทุกๆคนเป็นส่วนแห่งชาติไทย จึงจำเป็นที่จะต้อง ต่างคนต่างประพฤติ ทำสัมมาจารี รักษาธรรมสุจริต เพื่อประโยชน์แก่ชาติของเราทั้งหลาย ขอจงเข้าใจเสียเถิดว่า ชาติใดมีพลเมืองที่ประพฤติอยู่ในทำนองครองธรรมมากที่สุด ชาตินั้นแหละเป็นชาติที่สิริไล แท้จริงความสิริวิไล จะอยู่ก็ เฉพาะการแต่งกายอย่างฝรั่งหรือเอาประเพณีประพฤติสัมมเรเทเมาของฝรั่ง ไพร่ มาเป็นแบบอย่างนั้นหาไม่ได้ ชาติที่เข้าใจผิดคิดเช่นนี้ก็มีอยู่แล้ว เหมือนเป็นคนตลกอยู่ในท่ามกลางสมาคมแห่งนานาประเทศอยู่แล้ว ไม่ควรที่ชาติไทยเราจะเข้าไปเป็นตลกกับเขาด้วยอีกลายหนึ่ง ธรรมประเพณีไทยเราเคยได้ใช้เป็นเครื่องคุ้มครองใจของเราทั้งหลาย มีอยู่แล้วอย่างไร เมื่อเรายังไม่ได้พบปะธรรมประเพณีที่รุ่งเรืองดียิ่งขึ้นไปกว่าที่เรารู้ได้จากพระพุทธศาสนาของเรา แล้วก็หาควรที่จะละทิ้งของเดิมของเราเสียไม่ ขอคนไทยทั้งหลาย ที่อยากเห็นความเจริญรุ่งเรืองแห่งชาติไทย จงตั้งใจปฏิบัติกิจการทั้งหลายให้อยู่ในทำนองครองธรรม ให้ชาติของเราและตัวของเราทุกคนได้อาศัย ธรรมะเป็นเครื่องป้องกันพยันตรายต่างๆสมด้วยพระพุทธภาษิตที่ว่า ธัมโมหเวรักขติธัมมจารี ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ที่ประพฤติเป็นธรรม อันเป็นสุภาษิตที่แสดงความจริง ทั้งสำหรับบุคคล ทั้งสำหรับคณะ ทั้งสำหรับชาติ ดังได้แสดงมาพอเป็นบทสังเขป ดังนี้ นี่คือพระราชนิพนธ์ส่วนน้อยนิด แห่งสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อิมินากตปุญเยนะ ขอพระราชกุศลทักษิณานุปทานกิจ อันสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ แก่การที่คณะวัดบวรนิเวศวิหาร ได้บำเพ็ญเป็นบรมราชูทิศถวายด้วยอำนาจแห่งกตัญญูกตเวทิตาธรรม และอปจายนธรรมทั้งปวงนี้ จงพลันสำเร็จเป็นทิพยสมบัติ สุภอัตอิทะคุณมนุญญผล ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรธรรมิกะ รามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา สมพระราชปณิธานปรารภ โดยพระฐานะนิยมทุกประการ รับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในธรรมจารีกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ยุติลงด้วยประการฉนี้ ขอถวายพระพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีริสะนิจังวุธาปจายโน จตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง